ดูนะดูนะเราจะพิสูจน์ดำเนินการนะครับ print วงเล็บ 23 มากกว่า 5
ครูวงเล็บอยู่ไหน
23 มากกว่า 5 กด save 1ครั้ง ตั้งชื่อว่า 2 นะตั้งชื่อว่า 2 save ก่อนครับตอนนี้จะ run ได้ save 1ครั้งก่อนนะเราทดลอง run ครับ ทดลอง run ครับ 23 มากกว่า 5 ไหมครับ 23 มากกว่า 5 ไหม 23 มากกว่า 5 ไหม นักเรียนครับ 23 มากกว่า 5 ไหมครับ มากกว่า มากกว่าหมายความว่าเป็นจริงนะ เป็นจริง เป็นจริง Python จะตอบกลับมาว่า true true คือจริง true คือจริง true คือจริง นะครับ
โอ้ยตามที่
วางไว้ที่ไหน วางที่ไหน โอ้ย โอเคครับ สมมติ ถ้า Python print ว่า ถ้าเรา print ว่า 23 น้อยกว่า 5
เนี่ย
23 น้อยกว่า 5 จริงไหม 23 น้อยกว่า 5 จริงไหม ไม่จริง ไม่จริงทดลอง run ครับ
ลองรัน
Python ตอบกลับมาว่า false ไม่จริงนะ 23 ไม่ได้น้อยกว่า 5 นะ เข้าใจความหมายไหม เนี่ยเหมือนเราถาม Python นะว่าไอ้ประโยคนี้มันเป็นจริงไหม นะครับ 23 ไม่น้อยกว่า 5 ครับ อ๋อ 23 น้อยกว่า 5 ไหม
ใช่
Python บอกว่า false ไม่น้อย ไม่น้อยกว่า 5 นะครับ
เอออันนี้ก็ไม่รู้
save ครับกด 2 ตั้งชื่อ กด save ตั้งเลข 2 ก็ได้ 2 เฉยๆ
แก้มทำได้ยัง
2 แล้วก็ save เลย yes เลย yes ลอง run ครับ
รอตาม อ๋อ
โอเคทีนี้ครับนักเรียนครับดูบรรทัดล่างนี้ทั้งหมดเลย บรรทัดล่างนี้ทั้งหมดครับพิมพ์ตามนี้เลยครับ print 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 3.34 น้อยกว่า 42 ไหม 45.2 มากกว่าเท่ากับ 124.8 ไหม 32.2 น้อยกว่าเท่ากับ 32.2 ไหม 0.32 เท่ากับเท่ากับนี้น่าสนใจ 0.31 ไหม 7 ตกใจเท่ากับไม่ตกใจเท่ากับคืออะไร save แล้ว run รอ run นะรอ run พร้อมกันนะพิมพ์โจทย์ให้พร้อมกันครับ
คุณอย่าเพิ่งนะพิมพ์โจทย์อยู่
รอ run พิมพ์อันนี้ให้พร้อมกันก่อนให้เสร็จพร้อมกันก่อนแล้วเดี๋ยว run พร้อมกัน แล้วเดี๋ยวมาอธิบายว่าแต่ละอันคืออะไร โอ้ ดูนะครับ เห็นไหมเห็นจอไหมถ้าใครเปิดสองจอเห็นหน้าจอที่ครูแชร์จอนะ จะได้ไม่ต้องเวียนตัว ตัวเปรียบเทียบนะครับตัวดำเนินการที่ใช้ในการเปรียบเทียบค่าสองค่านะครับเปรียบเทียบค่าสองค่า อันนี้คือตัวดำเนินการใช้ในการเปรียบเทียบ นะครับ
ไม่ได้ แต่ตอนนี้หนาว
ทำดูครับ โอ้โหถึงไหนแล้วครับ ถึงไหนแล้วครับทำภาษานะครับ
อุ้ยไบร์ทโคตรเก่งเลย
นี่นะแสดงว่า
เฮ้ยไบร์ทเป็นภาษาไทย ไม่ก๊อปปี้อะก๊อปปี้อะ
ด้วย ตาบอด
ที่มาเยอะๆแล้วเราค่อยมาแก้อะ จะทำยังไงอะแบบกูอะ เออ เฮ้ย เมื่อกี้ไบร์ทพิมพ์โคตรเร็วอะ
เสร็จแล้วก็ลองรันครับ กดรันแล้วดูผลลัพธ์
เก่งไหมไบร์ท
กดรันแล้วดูผลลัพธ์ครับถ้าพิมพ์ผิดแก้ถูก
ครูกดรันขึ้นไฟล์ดู
ถ้าพิมพ์ผิดแก้ถูก
ครูกดรันขึ้นไฟล์ เฮ้ยเมื่อกี้ได้พิมพ์ป้าหรือคัดลอก
ตลก
อ๋ออ๋ออ๋อถึงว่าแล้วทำไมไว
กดรันแล้วก็ได้ผลลัพธ์อย่างนี้ครับ
แล้วเรียกทำไมน่ะช้า ไอ้เหี้ย
ตัวแรกครับ
ด่าเหี้ยอะไรไม่ได้ด่าเลย
อันแรก 23 มากกว่า 5ไหม อันแรก23มากกว่า5 Python ตอบกลับมาว่าจริงคือ true นะครับอันที่2 3.34 น้อยกว่า42ไหม น้อยกว่าไหม
ไอ้เหี้ย
น้อยกว่า ก็ตอบกลับมาว่า true คือจริง อันต่อไป45มากกว่า 124 ไหม
เรากลับมาหน้าโต๊ะคอมเราละ
45มากกว่า124ไหม ไม่นะครับมันก็ตอบมาว่า false ไม่มากกว่า 32.2 น้อยกว่าเท่ากับ 32.2
มาจบเกมดีกว่าน้อง
อันนี้มันสองอันนี้มันเท่ากันเลยแต่ว่ามันมีเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับคือจะน้อยกว่าก็ได้หรือเท่ากับก็ได้ อันนี้มันเท่ากันไหม เท่ากันนะครับก็ตอบมาเป็น true ครับ เขาให้ save ครับ โอเคก่อนโอเค กด save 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 เนี่ยตั้งชื่อแล้วตั้งชื่อเลยก็เนี่ย
อ๋อ
ตั้ง 3 ก็ได้
ถือว่าเฮียเมื่อกี้กูดูถึง
เอา3 3 1มันจะซ้ำ save โอ้ yes เลย โอเค นะครับ เอาให้ save ครับตั้งชื่ออะไรก็ได้ตั้งชื่อ5ก็ได้ได้ไม่ซ้ำตัวแข่ง save เลย
อันนี้
โอเค ได้ครับพิมพ์ผิด เอาต่อไป
ไม่
ทำให้หน่อย
ไม่ต้อง
ทำให้หน่อยทำยังไงต่อ
ไม่ต้องกด
0.32 เท่ากับเท่ากับ 0.31 ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วทำไงไปตรงนั้นนะ
คำว่าเท่ากับเท่ากับ ตัวเปรียบเทียบเท่ากับเท่ากับคือเปรียบเทียบซ้ายกับขวาว่ามันเท่ากันไหม สองอันนี้มันเท่ากันไหม
แบบ แล้วหน้ามือ
ไม่เท่า
เพื่อ
ไม่เท่าก็ตอบมาเป็น false
แล้วเจอไงวะ
นะครับ หรือ7ตกใจเท่ากับตกใจเท่ากับคือ ไม่เท่ากับเครื่องหมายไม่เท่ากับ
เดี๋ยวกูว่าเนี่ยว่าทำไมมันขึ้นหน้านี้
นะบางภาษาเขาเขียนอย่างนี้ครับไม่เท่ากับบางภาษาเขาก็เขียนแบบนี้
ได้ไหม
ไม่รู้ Python ได้ป่ะ
ไม่รู้สักอย่าง
บางภาษาใช้แบบนี้ ลอง run นะกูลอง run นะครับได้บอกว่า error ไม่รู้จักบรรทัดนี้ครับ Python ไม่รู้จักบรรทัดนี้ ตกใจเท่ากับคือไม่เท่ากับนะครับในภาษา Python คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ
ฮะ
7ไม่เท่ากับ15จริงไหม7ไม่เท่ากับ15จริงไหม จริงจริง Python ก็ return ค่าถอดค่ากลับมาว่า true นะครับ นะ โอเค ให้เวลา ทำสองอันนี้ให้เสร็จครับ5นาทีใครยังไม่เสร็จเร่งมือเลย
อะไรนะอะไรนะ
ใครยังไม่เสร็จเร่งมือเลยครับ ใครยังไม่เสร็จเร่งมือเลยครับ เดี๋ยวจะไปหน้าต่อไปแล้ว ให้เวลาทำให้เสร็จรันให้ถูก เดี๋ยวจะไปโค้ดต่อไปแล้ว ให้เวลา 5 นาที
โดกูฟังหนึ่ง
แบบไหนนี่เหรอ
อะไรนะ
ทำไง
อ๋อ ง่าย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ๆนี่ไงขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่อันนึงอยู่ไหน
อีกอันหนึ่งเหรอ
มึงไม่ได้บันทึกมึงรีใหม่หมดเลย
ตอนเอาไปมึงเนี่ย
มึง
บันทึกนี้บันทึกอันนี้เดี๋ยวค่อยไปทำ
ไม่ทันแล้ว
เอาดี
ไม่
ก็ปกติมันจะมีอยู่อันนึงใช่ไหม
นี่ไง
ไอ้ข้อความเขียนอะไรอ่ะแต่มึงอ่ะไปลบใหม่แล้วก็มาทำอันเนี้ย
ใครยังไม่เสร็จอันแรกย้อนกลับมาทำที่เดิม
เนี่ยต้องเป็นแบบนี้เว้ย
รันสิรัน กด save เป็นอะไรก็ได้อย่าให้ซ้ำกันเนี่ย
ชิบหายชื่อมึงอะไรวะ
เป็นอะไรก็ได้อย่าให้ซ้ำตั้งชื่อเลย
พี่บิน
ไม่
อะไรวะ
ตั้งเหี้ยอะไรก็ได้
เอ้าเหี้ยหาย
มึงไหววะ
อ๋ออยู่นี่
ผ่านแล้วสองผ่านแล้วอันแรก
เมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหม
รัน
สัตว์เอ้ย
ได้ผ่านแล้วผ่านมาแล้วโอเค
เรียบร้อยขีดแอร์
โอ้พุงทำใหม่แก
รันยังไง รันที่ยังไม่ได้ save
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไว้มึงก็เห็นนี่
ลงละ
ไอ้เหี้ย
ฮะ
มาแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วเพิ่มอีกอันนึงทำไง
เอ๊ะ
เพิ่มอีกอันนึง
อีกอันหนึ่งเหรอมึงทำใหม่ทำมาเลยบนโทรศัพท์
ให้เวลา5 นาที
เนี่ยอันนี้ของมึงยังอยู่นะถ้ามึงเผลอกดนี้เดียวคือจบเลยนะ
แสดงว่าเมื่อกี้กูเผลอกดเลยดิอันแล้ว
เออ อันเก่ามึงลองไปหาลอกไอ้ก้าดู ทุกคนอันนี้คืออันเก่า อันเก่าของเรา นี่อันเก่าอันนี้เดี๋ยวจะอัดวิดีโอไปให้พ่อดู
ก็ถ่ายรูปได้ไหม
ได้ แล้วมึงถ่ายไป
เอา
กล้องกูดีจัด
ซูมชัดระดับ 4K เออไม่ใช่ ยา
คนนี้อ่ะเป็น
ระวัง เอาละทุกคนวันนี้ผมจะมาพิเรนดูโปรแกรมบางโปรแกรมหนึ่งที่ผมอยากได้มานานละ อันนี้มันเป็นโปรแกรมตัดต่อเว้ยซึ่งผมอยากเรียนมากๆเลยผมสามารถเอาโปรแกรมนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเช่นการตัดคลิปนะฮะ ผมต้องใช้โปรแกรมในการตัดคลิปด้วยแต่ผมไม่มีฮะผมเลยต้องทำปกติไปก่อนเพราะว่าตัดช็อตไปก่อนอ่ะคือเราต้องตัดในยูทูบไปก่อนเลยในยูทูบมันจะมีให้ตัดอยู่ นั่นแหละ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวจะให้ดู ตอนผมอยู่บ้านผมจะให้ดูไอ้เกี่ยวกับการตัด
อยากเปิดกล้องอ่ะเปิดยังไง เฮ้ย มานี่มานี่มานี่ เอ้ยพี่เพียนอะไรเนี่ย
อะไร ไม่เอามึงเปิดทำไม
สวยดี
เดี๋ยวผมไปดูโต๊ะอื่นเพื่อนผมก่อน
มาแข่งกันดูกันเฮ้ยเดี๋ยวแข่ง
หมายบอกท่าน หมายบอก
จากแม่งลบของกูเมื่อกี้ไอ้สัตว์ใกล้เสร็จแล้ว
ไม่ได้ลบกูแค่จับเมาส์เฉย ไอ้นี่ไงเนี่ยปกติมันลากได้ใช่ไหมมันลากเป็นตัวสีฟ้าๆเลยเว้ยไอ้
อ่า
แล้วแม่ก็กดลบเลยจ้ะ
ไม่ได้กดลบไอ้เหี้ยทันกดตัวหนึ่งอะ แล้วก็หายไปหมดเลย
กูกดพิมพ์อยู่
ก็ใช่ไง มันก็ลบแล้วจนเหลือตัวเดียวไงควาย
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะ
ไอ้โง่
อันนี้
ไหวมันโง่วะเนี่ย
แบบว่ามึงทำอย่างนี้ได้แล้วมึงไปคนเดียว ทำให้มันเป็นตัวสีฟ้ามึงกดพิมพ์อันหนึ่งคือจบเลยอะมึงหายไปเลยอะ
เออไอ้เหี้ยนี่แม่งโง่
ไม่ต้องเสือก
เออไอ้เหี้ยนี่แม่งโง่
มาถึงไอ้ต่อ
โอ้ยทันโว้ย
เล่น อืม แล้วก็มันเป็น เฮียแล้วเนี่ย ยาว เรามาค่อยเล่ากันดีกว่านะครับทุกคน ผมพิมพ์ไปที่คำว่า review